Ford Everest นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกลูกค้าติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวางลูกค้าเลือกเป็น Thule Wing Bar Black นะครับ ขาจับ เจ็ดห้าสาม ชุดคลิปตรงรุ่นไม่มีการเจาะมีกุญแจล็อกกันหายนะครับ ตัวกล่องนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัว Yakima นะครับ จากออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้ อ่ากล่องความยาว สองเมตรหกเซนนะครับ ความกว้าง เก้าสิบเอ็ด สูง สามสิบแปด นะครับ อ่ามีกุญแจล็อกกันหายเปิดได้ สอง ด้านนะครับ แข็งแรงนะครับ รับประกันแบบ lifetime นะครับ ตัวนี้กล่อง Made in อเมริกาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ แข็งงานแข็งแรงทนทานนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้ตัวกล่องนะครับเป็นแบบ Kevlar นะครับ Kevlar นะครับตัวนี้ Kevlar Yakima นะครับออสเตรเลียนะครับ ตัวกล่อง Made in อเมริกานะครับตัวนี้ Kevlar ไม่เป็นรอยง่ายนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะมีตัวเปิดนะครับ มีกุญแจล็อกนะครับ ทั้งหมดตัวเปิดเป็นก้านคันโยกนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ โอเคเรียบร้อยสำหรับตัว Ford Everest นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เป็นของ Yakima จากออสเตรเลียนะครับ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ